เดี๋ยวพามาดูบรรยากาศ สวนมังคุดนะครับ นี่เป็นอย่างเงี้ย ข้างบนก็ มี ลูกเล็กๆมองไม่เห็นนะเดี๋ยวหาลูกก่อนนี่นี่ ฟ้าบ เห็นไหม อันนี้ก็เริ่มเก็บได้นะครับดำๆเงี้ย มันมองไม่เห็นแล้วมันย้อนแสง เนี่ย สวน จะเป็นแถวยาวตรงนู้นเลย มังคุดยังอันนี้ยังไม่แก่นะครับอันนี้ยังไม่แก่ ถ่ายเก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆนะอ่าไอ้ลูกนี้ดำแล้ว นี่อ่าให้ดูลูกสุกๆแล้วนี่ลูกนี้ลูกนี้แต่ไม่เก็บนะผมกินเยอะแล้วอ่าให้ดูลูกนี้ลูกนี้ อ่าเนี่ย ถ้าเขาส่งนอกเขาจะเอาลูกอย่างนี้นะครับเนี่ยเนี่ยครับดำนิดนึงประมาณเนี้ยส่งนอกนะครับแบบเนี้ย จะได้ราคาดีมากเนี่ย ถ้าแบบ แบบนี้ ดำอย่างนี้แล้วมันจะส่ง ส่งนอกไม่ได้นะถ้าก็ขายในประเทศไทยเราโลละสามสิบกว่าบาทสี่สิบบาทผมเดี๋ยวผมกินให้ดูสดๆเลยนะเดี๋ยวแบบแบบไม่ต้องเอาออกจากต้นเลยอ้าวร่วงอ่าร่วงซะแล้วอ่าให้ดู นี่ มือเดียวนะ เละเละเลย ไอ้ลูกนี้ร่วงเหรอ ลูกใหญ่มากจะให้ดู ดูเนื้อครับเนื้อสวยมาก อ่ะ ให้ดูลูกนี้ก่อนลูกนี้ใหญ่มากแบบไม่เอาให้ร่วงนะนี่เลยสูตรนี้เขาบอกว่าห้ามเด็ด อ่ะผมก็ไม่เด็ดนะผมเอาอย่างนี้เลยยังอยู่บนต้นเลยนะฟ้าบอย่างนี้แกะเปลือกออกมานี่ เห็นไหม โอ้ย ขมรสเปลือกนะ นี่ครับไม่เด็ดนะ ไม่ได้เด็ด อื้อหือ แซ่บ โอ้ย